รู้สึกว่าเลยม,มากี่วันแล้วนะจากวันงานอ้าวเวันเดียวแต่ว่ารู้สึกยังนอนไม่พออย่างแรงเพราะว่าหาบ่อยมากวันนี้วันนี้ตื่นมา วันนี้ก็ไม่ได้ตื่นเร็วนะตื่นสายอยู่เหมือนกันแล้วก็แล้วก็ตื่นมาทํานู่นทนํานี่เตรียมตัวไปถ่ายงานถ่ายงานก็ถ่ายแบบแต่งหน้าแค่เนี้ยไม่ได้ตาเตอคิ้วคืาไม่ตรงไม่แต่งไม่อะไรดูคิ้ววันก่อนวันงานอะ่ะการคิ้วเองแล้วเหมือนตอนนั้นมันเช้ามากอะ่ะแล้วง่วงอะ่ะแล้วเหมือนเออมันผิดพลาดทาง,ทงเทคนิคอ่ะบึ้งเลยหายไปหมดหางคิ้ว วันไม่คิดถึงคิดถึงอะไรโกหกไม่มาหากันเลยโกหกขี้จุบเบ๋เบ๋ขี้ตุจุ๊ตตลาลามากมั่มมัมเก่งมั่มมัมเก่งมากคุณเซนเต,นเตอร์มัมมัมไปว่าอะไรอ่ะกินเยอะหรอวันนี้พี่นอนฉ่ำมากหนูอยากนอนฉ่ำบ้างสวัสดีครับฉลหล สวัสดีรวนสวัสดีทุกคนจริงๆว่าจะหาเวลามาไลฟ์คุยกับทุกคนนานๆแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามาเซิร์ฟเซก่อนไหนๆเราก็มีเวลาก่อนเที่ยงคืนประมาณ20สนาทีทุกคนเป็นยังไงบ้างหลังจากประกาศผลคือ,อจริงๆมีเรื่องให้รีแคปเยอะมากมีงานคอนเสิร์ตแล้วก็มีงาน GE ใช่ไหมล่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรก่อนดีไม่รู้จพูดอะไรก่อนดีชอบคนใส่หมวกมากเหรอ,หอมันจะมีอยู่คนหนึ่งนะคะที่ชอบใส่หมวกแต่ไม่ใช่หนูหรอกหนูรู้ว่าพี่หมายถึงใครวันนี้หล่อจังหล่อแค่วันนี้หรอคะ ชอบคนใส่หมวกเหมือนกัน <laughs> เข็บทรงนอยไอ้หนูชอบตอนวิ่งแวนแวนออกไปอ่ะคืองจริงป่ะตอนที่รู้ว่าเป็นชื่อตัวเองใช่ไหมคือตอนที่เขาบอกที่เขาพูดว่าเอิญอะคือหนูไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วนอกจากเสียงกรีดเสียงกรีดมัน แล้วก็คือนอกจากเป็นเสียงกรีดแล้วคือหูหนูมันก็เบอร์สมองเบอร์มากเพราะว่าเฮ้ยมันใช่เราปะวะแต่ใดๆคือเพื่อนๆน้องๆหูน้องหูผ่านมาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยน่าจะเป็นชื่อเราละน้องๆหลายๆคนหันไปข้างหลังเอออาจจะเป็นชื่อเราแล้วก็โอเค stand up please แต่เราก็ stand up พร้อมแหวนพร้อมเงั้นเลยเอาจริงปะคือใครจะไปคิดว่า เราจะได้จะได้เป็นเซนเตอร์เพลงนี้จริงๆอะทุกคนเอาจริงเพลงนี้หนูตั้งใจเลือกมากเอาจริงทุกเพลงที่หนูเลือกมาสามลำดับหนูตั้งใจเลือกมากหนูฟังหนูฟังทั้งแบบฟังทั้ง a k b n m b ทั้งทุกแบบฟังหลายเพลงมากดีใจด้วยนะคะพี่ขอบคุณนะไอเด็ก เลิศมากเซนเตอร์อะคุณจริงแล้วเราคือ <c oughs> คืองงอ่ะคือแบบไม่กล้าคิดไม่กล้าหวังว่าคือเอาจริงหนูว่าตอนแรกๆที่หนูรู้ว่าหนูได้เป็นเซนเตอร์กรีนแฟชใช่ไหมหนูเคยบอกถูกคนป้าว่าหนูคิดว่าหลังจากนี้ก็คงไม่ได้มีโอกาสได้เป็นเซนเตอร์แล้วแหละคงแบบ ก็ก็เคยเป็นเซนเตอร์เพลงรองแล้วแล้วก็โอเคเคยเป็นเซนเตอร์เพลงหลักแล้วเออเราก็คิดว่าเออหลังจากนี้เขาก็คงจะแบบกระจายโอกาสไปให้คนอื่นๆคงไม่ได้เป็นเซนเตอร์แล้วแต่ไม่คิดไม่ฝันบิทบอกเห็นนะคนแซวบอกว่าทุกคนดีใจหมดแล้วพี่เอิญบิดบอกทำไมคือไม่ได้บิทบอกคือเราแบบคือในหัวมันแบบ อหในหัวมันอหมันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอคือไม่อยากจ,จะเชื่อไม่อยากจ,จะคิดไม่อยากจ,จะฝันว่าเฮ้ยเราจะได้เป็นเซนเตอร์อีกครั้งในเพลงที่เราเลือกเองกับมือคือท,คทุกคนเก่งมากจริงจริงนะทุกคนเก่งมากแบบเก่งมากแบบเนี้ยเก่งมากแบบมอบเยี่ยมอ่ะ เก่งมากจริงอะคือไม่คือคือหนูวะตอนแรกอะหนูไม่คิดว่าไม่คิดว่าเราจะมาไกลขนาดนี้จริงๆนะหนูไม่คิดว่าเราจะมาไกลขนาดนี้มากๆคือนี่มันไกลมากมากถึงแม้ถึงแม้ว่าในในใบสมัครหนูจะเขียนว่าคามิเซเว่นอะแต่คือหนูวะก็ไม่กล้าคิดว่ามันจะมีวันนั้นจริงๆหรอกคือหนูแบบเป็นความฝัน มันเป็นความฝันเป็นสิ่งหนึ่งที่เออเราอยากเราอยากเขียนในใบสมัครว่าเออจริง,รงๆแล้วเราอยากเป็นนะค่ะมีเซเว่นแต่ก็ไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันว่ามันจะมีวันนั้นหรอกแต่ว่าการที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยมันเกินฝันอนะ่ะหนูก็ไม่กล้าฝันเหมือนกันว่าหนูจะได้เป็นเซนเตอร์อีกครั้งในเพลงที่หนูเลือกเองโดยที่แฟนคลับส่งเรามาอยู่ในตำแหน่งนี้ คือไม่คิดว่ามอไซคันนั้นที่เราก้าวขึ้นมาแล้วเราหมั่นเติมน้ํามันมันทุกวันในตลอดระยะเวลาสองสามเดือนอะคือมันจะมาจอดที่ตําแหน่งสิบสามอะมันจะมาจอดที่ตําแหน่งเซ็นเตอร์อะคือแบบมันเป็นอย่างนั้นเป็นจริงๆหรอคือตอนนี้ทุกวนันนี้ตอนนี้ยังมีคําถามว่าเฮ้ยจริงปะเนี่ยทำไมทุกคนเก่งขนาดนั้นอะนะคือทุกคน เก่งมากคือหนึ่งเลยนะคือจะบอกว่ามันมาด้วยความสามารถของเราพวกเราทุกคนล้วนๆก็อาจจะเป็นประมาณประมาณ95%ที่มันมาจากความสามารถของพวกเราอีก5%มัอนอาจจะมาด้วยด้วยโชคด้วยลาบด้วยดวงน้ำมาเต็มถังแนว้อมซิ่งโูกคือแบบคือแบบ9 5้ามาจากความสามารถของพวกเราล้วน ส่วนอีกห้าเปอร์เซ็นคือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าเราโหวตไปเนี่ยเราจะไปหยุดที่ตำแหน่งไหนไม่รู้ว่าตำแหน่งก่อนหน้านี้ร้านพี่อยู่เจ้าตำแหน่งก่อนหน้านี้หรือว่าตำแหน่งบนไปกว่าน,นี้จะเป็นจะคะแนนเท่าไหร่อะไรแบบนี้ใช่ปะคือแบบ <c oughs> เก่งอ่ะ <c oughs> มาดึกจัง วันนี้ไปถ่ายงานมาค่ะแล้วกลับบ้านมาก็รับสลบปุ๋ยเลยปีนี้โหดมากจริงปีนี้โหดมากมันเป็นพอดีมากๆจริงๆเก่งสุดๆใช่คือทุกคนคิดไหม ทุกคนมีความคิดความอะไรไหมว่าเราจะได้เป็นเซนเตอร์แล้วเราจะมาหยุดที่ตำแหน่งสิบสาทุกคนมีความคิดนี้ปะแต่หนูไม่มีความคิดนี้เลยหนูไม่มีความคิดนี้ว่าแบบเราจะมาอยู่ตรงนี้คือหนูนี่บอกจากการคาดเดาของตัวเองว่าตอนแรกหนูคิดไว้ว่า,วาเฮ้ยน่าจะประมาณรู้จักทรงแล้วน่าจะประมาณปลายปลายอันเดอร์ไม่ก็ต้นๆ้นในเกิร ฟิลฟิลอะไรแบบนี้ฟิลฟ mm. ิลนะไม่ใช่ว่าหนูไม่เชื่อมันในตัวทุกคนแต่ว่าเรามันโนมันเหนือกไปว่าเออน่าจะประมาณนี้แหละอะไรประมาณนี้ออแต่ว่าตอนนี้เรามาไกลจนถึงแบบว่าเฮ้ยเซนเตอร์อันเดอร์เลยนะเอาดีๆแล้วอีกนิดเดียวเราก็จะขึ้นไปเซมแล้วซึ่งแบบเฮ้ยมาโคตรไกลอะ่ะ มาแบบไกลโคตรอ่ะพวกเราเก่งอ่ะจริงทุกคนเก่งมาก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 มแบบสุดอ่ะค่ะหนูกินซูชิแองกี้เบิร์ดไปนะเดี๋ยวพี่ไปกินออมากาเสะเองขอกินด้วยได้ไหมล่ะออมากาเสะกินที่ไทยก็ได้ไม่ต้องกินที่ญี่ปุ่นก็ได้ เอาจริงเอาจริงไปไปขอกินอะไรอะไรอะส้หมหรอ,อมีมเ,อเง่นปะ,นะคือจริงๆถ้ากินกินไปที่ญี่ปุ่นใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมอ,อุมาเกษตรอะเอาดีเสียใจไหมไม่ได้ไปญี่ปุ่นเอาจร,จริงก็ไม่ได้เสียใจแต่ว่ามันมีความดีคนละแบบความเขาเรียกว่าอะไรมันมีความดีคนละแบบอะ ถ้าสมมว่าได้ติดเซมใช่ไหมคะมันก็โอเคเป็นอะไรใหม่ๆในการในการเขาเรียกว่าอะไรอะในการในการในการทำกิจกรรมเนี่ยเป็นอะไรใหม่ๆก็คือได้ไปญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ใช่ป่ะซึ่งก็เป็นอะไรใหม่ๆดีแต่ว่าพอได้ไม่ได้ไม่ได้ติดเซมแล้วแต่ว่าได้เป็นถึงเซนเตอร์ทุกคนซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูไม่เสียใจเลยอะอยู่ตําแหน่งตําแหน่งนี้ก็ดีถ้าติดเซมก็ดีมันแบบ ไ้เป็นเซนเตอร์ได้มีเพลงเป็นของตัวเองใช่ไหมแล้วก็เป็นเพลงที่เราเลือกอ่ะแล้วก็เป็นตำแหน่งที่แฟนขับส่งมาซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโอ oh my g o กูเน็ตบนคือหนูรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่ใครสักคนหนึ่งจะได้จะได้มาอยู่ตำแหน่งนี้โดยที่แบบมีเพลงที่ตัวเองเลือกมีเข้าใจปะเข้าใจปะพูดไม่รู้ยังไะ มไม่เลยฮ<อ>งอร่อยกว่าทุกครั้งที่มีคำว่าบีทีคือรุนมากถูกต้องทุกครั้งที่มีคำว่าบีทีหนูนหันไปมองหน้าแฟนคลับหันไปมองหน้าแม่แม่พร้อมยังใช่ยังถึงเวลาของเราหรือยัง ตือตั้งแต่ตำราอันดับไหนไม่รูว้ว่าบีทีทีมทีมอะไรนะบีทีใช่ไหม <B 3. S 1> เราก็แบบ <B 3. S 1> ใช่ยังเอาอยัางคือแบบคือมันพอพอตอนแรกก็อุ้ยไม่ใช่ชื่อเราสักทีแล้วมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆื่อมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ่อยพอเหลือสี่อันดับสุดท้ายในเพลงอันในเพลงอันเดอร์ใช่ไหมคะ ตอนแรกก็เฮ้ยมันเริ่มสูงไปแล้วมันเริ่มสูงเป็นจนหวั่นใจว่าเฮ้ยหรือไม่มีชื่อเราตั้งแต่แรกหรือตั้งแต่แรกมันไม่มีชื่อเราวะแล้วก็เฮ้ยก็เริ่มเริ่มกลัวแต่ว่าไม่เราเชื่อมันในตัวทุกคนกี่กี่รอบที่ประกาศหันหน้าไปม,มองจนแบบจนประกาศอันดับที่ที่ลองมาจาก ลองมาจากเซนเตอร์ใช่ไหมคะอันดับที่สิบสี่ใช่ไหมแล้วเาขาก็ประกาศ C T M แล้วหนูไปเฮ้ยเฮ้ยหนูไม่มีชื่อเราวะแท้ไม่ชื่อเราจะได้เป็นเซนเตอร์เลยหรอบ้าหน้าผี่ลอกเราจะได้เปถึงเซนเตอร์เลยหรอว่างั้นก็ไม่กล้าคิดจริงจริงไม่กล้าคิดคือไม่กล้าคิดว่าเราจะเราจะได้เป็นเซนเตอร์หรือไม่กล้าคิดว่าอุ้ย ถ้าไม่มีชื่อเราตอนที่เป็นเซนเตอร์เนี้ยเฮ้ยเราจะติดเซมหรอเราจะได้ไปกินนมกระเกษที่ญี่ปุ่นหรอแล้วก็ไม่กล้าคิดหรือว่าไม่มีชื่อเราเลยเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นยังไงยังไงกันแน่ตอนนั้นนั่งสับสนนั่งสับสนว่าจับเก้าอีล้ละว่าแบบเฮ้ยหรือไม่ได้ลุกว่าหรือเราไม่ได้ลุกหรือ,อยังไงแต่เตรียมลุกแล้วนะเตรียมแหวนเลยไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้แหวนจากเก้าอี้ไปถึง จุดที่ยืนผู้สปีดแล้วตอนนั้นคือทำอะไรไปไม่รู้ตัวนะเอาดีๆอยู่ๆก็แหวนอยู่ๆก็แบบแหวนไปเลยงงเลยอะสงสารนานาเลยเห็นนะทุกคนเห็นหทุกคนลงเป็นมีมอะหนูอายคนนะจริงๆแล้วไม,ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแต่ว่าตอนนั้นมันสติไม่อยู่กันเนื้อกัตัวแบบอะไรนรีมันหลังอะ่ะกลัวเมื่อยให้นั่งนานหน่อย คือจริงไม่คิดไม่ฝันนะคือแบบเพ้อป่ะหรือเพ้ออยู่คือตอนแรกอะตอนประกาศอันสีอันดับใช่ป่ะหนูใจแป้วแล้วว่าเพ้่เก่งไปป่ะถ้าขึ้นไปสูงกว่านี้เก่งไปป่ะคุณแม่แบบแฟนคลับเราเลิศไปป่ะถ้าเราขึ้นไปสูง คือแบบคือจะบวชให้แล้วนะอ้นนี้หนึ่งจากที่บอกจะตัดผมให้ก็จะโกนหัวให้เลยไม่คิดไม่ฝันนะเอาดีๆโหเข้าฟัางบอกปวดหลังรอละถ้าเต้นไม่ฟังไม่เป็นไรเต้นอันไหนก็บวดหลังหมด หนูยังจะรู้อย่างเดียวใช่คือแบบว่าเพื่อหันหน้าไปแล้วก็มาสักพักแฟนขับเริ่มกอดกันเริ่มหยิบทิชชู่ขึ้นมาซับนหนูบอกเฮ้ยเฮ้ยหยิบทิชชู่ขึ้นมาแบบนี้หรือจริงๆไม่มีชื่อเราเขาเลยร้องไห้หรือเปล่าไม่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าใครก็ได้ช่วยสปอยหนูก่อนนะที่หลังนะสปอยก่อนว่าเออเราจะไปหยุดตรงไหนอะไรยังไงอะ่ะโอันนี้ไม่ได้ตั้งตัวเกิน แรงมากเซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์ไปไหมมันเซอร์ไพรส์มากเลยนะคุณแม่คือคุณแม่คิดคุณแม่ฝันไหมว่าเราจะได้เป็นเซ็นเตอร์หรือคุณแม่คิดมาแล้วว่าโหวตเท่านี้แหละเซนเตอร์อะไรอย่างนปะคือหนูอะ เริ่มหวั่นใจแล้วหนูว่าหันไปสกิตหูเพราเฮ้ยหรือไม่มีชื่อพี่วะอูอืมน่ะเขาประชุมกันอยู่พี่เนี่ย <c oughs> พี่น้องๆก็เชียร์เธอด้วยนี่ขอบคุณทุกแรงเชียร์จากทุกภาคส่วนทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดทุกประเทศที่ส่งมาถึงน้องเอิญคนนี้นะคะขอบคุณอย่างแรง พี่คิดไว้อยู่แล้วว่ามันจะได้เซนเตอร์เรามันเลือเฮ้ยจริงเหรอทุกคนคิดอย่างนั้นจริงเหรอคือหนูไม่กล้าคิดอะไอจีใ,ใจได้นะคุณเซนเตอร์ขอบคุณค่ะรอติดตามเพลงด้วยนะบอกเลยว่าเพลงเนี้ยใหม่ๆมากอะไรใหม่ๆมาก พี่นนท์อ่ะเชียร์สุดใจบอกเลยจริงหรอทุกคนรู้ได้ไง <Okay. S 1> น้องหูแฟนคลับนหนึ่งมากถูกเอาจริงไม่ใช่แค่น้องหูหลายคนมากที่เป็นแฟนคลับของแฟนคลับหนูอีทีหนึ่งคือเลิศนะอะไรดีคือเราเนี่ยเป็นสาขาหนึ่งใช่ป่ะเฮ้ยขอโทษคอโทขอโทษมาลก็เลยที่บอก เราเป็นไอ้ทุกคนได้ยินเสียงหนูปะคือเราเป็นไอดอลสาวท่านหนึงนะ่งแล้วไอดอลสาวท่านหนึ่งเนี่ยมีแฟนคลับหลังจากนั้นแฟนคลับของเราดัานมีแฟนคลับอีกทีหนึง่งเป็นไอดอลเฮ้ยนี่มันโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นคือแผ่นดินถึงจะต้องไหวเลยทีเดียว เดินจริงเดินไปไหนมีแต่แฟนคลับทั้เขินไปหมดเฮ้ยคือจริงอ่ะแฟนคลับของแฟนคลับอีกทีหนึ่งอ่ะมันเป็นอย่างนั้นได้หรอแล้วเวลาหนูเวลาหนูไปงานหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ่ะทุกคนเมมเบอร์แฟนคลับพี่เออย่างงี้อกึบก้องเกียงไก่รักคืออย่างงี้เลยก t r อย่างงี้เลย ขอบคุณทุกคนที่ที่แปลกลองเล่นลองเล่นขอบคุณทคนที่น่ารักนะเอาจริงก็คือแฟนคลับของหนูทุกคนนะไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นไรทุกคนใครที่ไม่ได้เอ้นี่อย่าอย่าน้อยใจนะเรียกไม่หันแล้ว มันโอชีครับคืออจริงหนูเคยได้ยินเหมือนกันนะว่าแบบว่าถ้าเมมเบอร์เป็นแบบไหนแฟนคลับก็จะเป็นแบบนั้นจริงหรอหนูเคยได้ยินแต่อะไรนะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงวัวให้ดูแม่อะไรนะออย <laughs> <laughs> เลี้ยงเลี้ยงควายให้ดูแม่ไม่ใช่อะไรวะที่มันเป็นคำสุภาษิตอะ เลี watching, uh, uh <laughs> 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 Alright, ้ยงเสือให้ดูหางอะไรนั่นอ่ะเออประมาณนั้นอะคือเหมือนประมาณว่าเออแม่เราเป็นแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นอะไรฟิลฟิลอะเอาเถอะแปนขับสวยค่ะถูก มีทั้งสวยทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งอะไรทั้งเลิศดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่เลี้ยงงูให้ดูหางเลี้ยงนางให้ดูแม่ใช่เหรอนีแฟนคลับบอกว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่หรือว่าสุภาษิตบ้านเรามันมีหลากหลายแล้วแต่ภูมิภาค คนเก่งแล้วก็เลิศมากคืองจริงทั้งพูดเนี้ยพูดกี่เดือนกี่ชาติถึงจะหมดโอ้ยที่คืนห้านาทีแล้วเราจะแยกย้ายแล้วนะมันเลยเวลาก่อนแนนะไม่งั้นเราจะโดน เราจะโดนขอบคุณทุกคนที่แวะม,มาคุยกันวันนี้เดี๋ยวจะหาวันมาไลฟ์อีกขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะใครที่ยังไม่ฟังเพลงที่หนูเลือกไปลองฟังดูก่อนฟังครั้งแรกอาจจะแบบเฮ้ยใหม่มาก คือออจริงเพลงนี้ที่หนูเลือกมาหนูกลัวทุกคนเข้าไม่ถึงเหมือนกันแบบว่าคือแฟนคลับเราใช่ปะ่ะก็แบบว่าจะเป็นสไตล์เพลงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่เพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบออกแนวร็อกหน่อยซึ่งออาจริงหนูเลือกมาเพราะหนึ่งมันเป็นแบบฟิลที่หนูชอบเป็นสไตล์ที่หนูชอบแล้วก็สองคือมันยังไม่เคยมีใน f o ร์ดี Thailand ก็เลยอยากให้เราได้มีเพลงอะไรแบบใหม่ๆห,หน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไปฟังแล้วชอบดนตีมากโคเทีเลยจริงมันเท่อน่นั่นแหละจริงจริงหนูชอบทั้งสามเพลงที่หนูเลือกเลยเพลงออกได้ยังแฟนชาน์พร้อมแล้วลดคือออกจริงนะแฟนชาน์ของกินแฟดอะมันมามันมาจากพวกเราใช่ปะอันนี้ก็ไม่อยากจะ take เทคเครดิตหรืออะไรหรอกแต่ว่าต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคน ที่คิดแฟนชันขึ้นมาซึ่งมันน่ารักมากๆเป็นเรื่องราวใหม่ๆเป็นอะไรใหม่ๆ NMB หมดเลยถูกรู้สึกว่าหนูอะถูกชะตากับ NMB นำบะเท่านั้นนำบะดีวะอย่างเงี้ย <c oughs> นั่นแหละนั่นแหละ โอเคประมาณนั้นประมาณนั้นเดี๋ยวไว้หางวันมามามลอีกนะรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่มากพอส่วนวันนี้เราต้องแยกย้ายก,กันไปนอนแล้วขอบคุณมากๆสําหรับตาแหน่ง13ที่พวกเราแว้นกันมาไกลถึงขนาดนี้นะคะไม่คิดไม่ฝันจริงๆบอกตรงๆแล้วก็ขอบคุณมากๆใครยังไม่ดูน้องรูเมอร์นะคะอย่าไปลืมไปดูนะเด้อลงในติ๊กต็อกแล้วด้วยเด้อ ไปเม้นให้หน่อยไม่มีคนเม้นเลยเม้นทให้หน่อยช่วยกันทํามาหากินหน่อยแอปแอก็ได้หน้ามาหน้ามาอะไรอย่างเงี้ยว่าอย่าลืมนะตอนนี้คนดูสองร้อยกว่าก็อย่าลืมไปเม้นให้มันได้200เมนเ้อเพิ่มยอดหน่อยเพิ่มยอดขอบคุณทุกคนนะคะสําหรับวันนี้ต้องจูดไหนและบายบายเมนแล้วจะรอแบบนี้เลยเลิศ ใช้ชีวิตให้สนุกน่าคิดถึงมากคิดถึงเหมือนกันครับบ๊ายบาย